อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมกันตอนนี้นะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมชื่อแจ็คนะครับ ก็ยินดีที่รู้จักทุกๆคนด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมกันตอนนี้นะ อ่าสำหรับการ UPDATE ครั้งใหม่ของ Clash Royale นะครับ มีอะไรเพิ่มเติมมั่งนะครับ ซึ่ง Clash Royale นะครับ เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการนะครับ วันที่ หนึ่ง มีนาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับ คือตอนนี้ใครที่เล่นในระบบ iOS หรือว่า Android โดยที่ crack ผ่าน วี พี เอ็น หรือว่าโหลดเป็นตัวแอปพลิเคชันมานะครับ สามารถที่จะใช้ ไอ ดี ของประเทศไทยนะครับ โหลดได้แล้วนะ เพราะว่าตอนนี้เขาเปิดให้เล่นกันอย่างเป็นทางการแล้วนะ อ่านะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับการ UPDATE ครั้งใหม่นะครับของเกม Clash Royale นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ปรับสมดุลของการ์ดในเกมมากขึ้นนะครับ คือเรียกว่า balance นั่นแหละนะ ก็จะมีการ์ดนี้นะครับ Zap Zap ก็จะปรับให้ damage นะครับ damage พลังโจมตีลดลง หกเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็แลกกับการที่ติด stun หนึ่งวินะ เป็น mini stun นั่นเองนะ แล้วก็ Giant Skeleton นะครับ เพิ่มเลือด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ว่าระยะเวลาในการ bomb ตอนตายนะครับ เพิ่มจาก หนึ่ง วิเป็น สาม วินะ ก็คือเรียกได้ว่าไปต้มมาม่าแดกแล้วก็กลับมานั่งดูนะ ยังทันเลยเอาจริงๆ คือแบบตอนนี้ไม่รู้จะเอามาเล่นทำไมนะตอนนี้ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะ คือบางคนเขาอาจจะมีเทคนิคต่างๆกันก็ได้นะ ผมผมก็ไม่รู้นะอันนี้ อันต่อไปนะครับเทสลาลดเลือดไป ห้าเปอร์เซ็นต์นะ ถือว่าลดเยอะเหมือนกัน แล้วก็เลสพอเราวางในตัวเลสไปปุ๊บใช่ไหม แล้วถ้าเกิดมี monster อยู่ในวงกลมสีม่วงๆนะครับ แล้วออกไปปุ๊บเนี่ย เอฟเฟกต์ของเลสจะหายไปทันทีเลยนะ ก็คือการตีเร็วเคลื่อนที่เร็ว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของมันนี่จะหายไปนะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งคือการที่เรา donate การ์ดนะครับ donate การ์ดตรงนี้หมายถึงว่าจากเมื่อก่อนเนี่ย donate การ์ดระดับ rare เนี่ยจะได้แค่ ห้า EXP นะครับ ตอนนี้เพิ่มเป็น สิบ EXP แล้วนะครับ อ่า แล้วก็เป็นการฉลองในการเปิดให้เล่นกันทั่วโลกนะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดกล่อง Super Magical กันนะครับ ว่าไอ้กล่องเนี่ยมันได้อะไรบ้างนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าคุ้มหรือเปล่านะ ซึ่งเราจะมาเปิดกล่องตัวนี้กัน Super Magical Chest นะ เอาละมาลุ้นกันดีกว่าว่าผมจะได้การ์ด Legendary หรือเปล่า หรือว่าจะคว้าน้ำเหลวไปนะ คืออยากได้ Legendary มากเลยเว้ย เอาจริงๆป่ะเชี่ยแม่งแบบ คือคือการ์ดแม่งดีมากอะ่ะ เออ เรามาสุ่มกันดีกว่าว่าจะได้การ์ด Legendary หรือเปล่า โอ้ย ตื่นเต้นว่ะ เอาละ ไอ้ลุย กด ฟึบ โอ้โหเฮียเฮ้ย ได้เงิน ได้เงิน สี่พันหกสิบสาม โก ถือว่าคุ้มอยู่นะ ต่อไป ได้บอลลูน การ์ดต่อไปครับผม ลุยเลย ได้ X-Bow โอ้โห ได้ ได้ Poison แล้ว โอ้ย ได้ Poison มาด้วย epic card ครับผม ได้ Poison มาถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะ เพราะว่าการ์ด Poison เนี่ย เรียกได้ว่าเป็น spell ที่มันจะทำ damage ดี พี เอส เยอะอยู่นะ ต่อไปปุ๊บ Baby Dragon ถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ติดตามนะ ตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่ง อี พี ที่สอง ที่ผมผ่านมานะครับ อันนี้ อี พี ที่สาม ผมเพิ่งได้การ์ด Baby Dragon เพื่อนผมที่เพิ่งเล่นวันนี้ ที่เพิ่งเล่นใหม่เมื่อตอนที่มันเปิดให้เล่นทั่วโลก เพิ่งได้มาโดยการเปิดกล่องไม้ ผมเพิ่งได้ โอเค ขอบคุณมากครับ Royal Giant โอ้โห สี่ร้อย ตัว เยี่ย ต่อไป Witch Witch แปด ตัวครับผม มาคิทีมาคิเทีย ร้อยห้า ตัว โอ้โห Legendary Card Legendary Card ขอ Legendary Card กด Legendary Card ได้โปรดมาเหอะ มาเหอะ ได้โกครับผม ได้ Royal Giant นะ ได้ Minion ได้ Mini Pekka ได้ Skeleton ครับผม ได้ Dark Prince โอ้โห ได้ Dark Prince Legendary Legendary ขอ ขอเหอะ มาเหอะ Legendary Legendary Card Legendary Pekka ครับผม Legendary Card Legendary Legendary Card มาเหอะ มาเหอะ ขอร้อง มาเหอะ Wizard ครับผม Lightning ครับ Poison ครับผม Witch Archer Legendary Goblin Barrel Legendary Valkyrie โอ้โห เลยกองเดียวแล้วอะ Legendary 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 Prince Legendary X-Bow Mini Pekka โอ้โห มาเหอะ Legendary ได้โปรด อีกสามอัน โอ้โห Legendary Inferno Tower Dark Prince Legendary อีกอันเดียวได้โปรดมาเถิดนะ Legendary ไอ้ โอ้ย ไม่ได้ Legendary ครับผม โอ้ย ถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจนะครับ Legendary Card อีกสองใบนะ ไม่ได้ ได้ Dark Prince มาก็โอเคนะ อัปเกรดกันก่อน อืม อัปเกรดได้ถึงเวลสามนะครับ แล้วก็มี Poison โอ้โห เสียดายอ่ะ อยากได้ Legendary Card มากเลยอ่ะ อ่ะ ไม่เป็นไรนะ โอ้ย เสียดาย นะครับ ก็ถามว่าคุ้มไหมในการเปิดออกมา จากตอนแรกมีเงินอยู่ประมาณ สองพัน นะครับ ตอนนี้มีอยู่ หมื่นห้าพัน ก็ถามว่าคุ้มไหม ก็ ก็ระดับหนึ่งเนาะ ใครที่แบบ ใครที่อยากเติมก็ลอง ลองดูก็ได้ เสี่ยงดวงดูนะครับ ไม่ว่ากันนะ อ่า Royal Giant นะครับ อยากได้ Legendary มากเลยอะ Poison มี Hog Rider นะครับ แน่นอนนะ <laughs> ต้องเอาไปอยู่แล้ว ของใหม่ เราต้องลอง Baby Dragon อยากได้มานานแล้ว Royal Giant นะครับ แล้วก็เอา Baby Dragon หรือ Minion ไปเดี๋ยว Baby Dragon ไปดีกว่า อีกอันนึงเอาเป็น Miller ไปแล้วกัน โอ้โห เสียดายอ่ะ ไม่ได้อ่ะ อัปเกรดดีไหมอะ อ่ะ มาลองเล่นกันดูนะครับ เฮ้ย คลิป คลิปหลุด อ่ะ เมื่อกี้นะครับ ก็มาต่อกันเลยนะ <laughs> เมื่อกี้คลิปหลุดครับผม ก็เมื่อกี้เล่น เล่นไปสองตานะครับ ถือว่าโอเคเลยนะ เอ้ย สามตา สามตา ตาแรกแพ้ดูดิ <laughs> ตาสองตาสามชนะ ก็ถือว่าโอเคนะ สำหรับเด็กใหม่นะครับ อ่ะ ไปดูกันดีกว่านะครับ ว่ายังไงมั่งนะ อันนี้ตาที่แพ้นะ คือแบบตอนแรกมาแบบงงมากอะ ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอะ อ่านะครับ ตอนแรก ตอนแรกคือผมคิดว่าผมจะลง Dark Prince เว้ย แล้วคือแบบ ลืมไง ลืมเอา ลืมเอาตัวที่แบบยิง ยิงอากาศมา ตัว Air Attack Air มา แล้วคือเขาเนี่ยลง Giant มา แล้วก็เอา Baby Dragon ยิงมาเรื่อยๆเนี่ย ผมก็ไม่มีตัวไง เลยต้องใช้ เอ่อ Poison แล้วก็ Spear Goblin ลงไปนะฮะ แล้วก็ตัดสินใจอยู่ว่าจะลงตัว Miller ไปดีไหม เพราะว่า เอ่อ มันจะคุ้มหรือเปล่า สุดท้ายแม่งก็แต่คิดอยู่ป้อมก็เลยแตกไปนะ <laughs> ตามนั้นเลย แล้วคือก็เลยไม่สนใจแล้ว อ่ะ ลงด้านขวาต่อดีกว่า ลง Royal Giant ด้านขวาไปนะครับ ให้มันเดินไปเรื่อยๆก่อน เรียกได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดมาแล้วทีมเขาเนี่ยคือแบบมีแต่ตัวบทดินฟ้าอากาศทั้งนั้นแหละ คือข้างบนอากาศก็คือมี Minion มี Baby Dragon แล้วก็มีตัวไอ้นี่อีกนะคิดเชียร์อีกยิงไกลด้วย ผมก็เลยลงตัว Mirror Giant ไปนะครับ แล้วเขาก็ลงตัว Minion มา ซึ่งผมคิดผิด ผมไปกดลง Minion ตามเขา ผมคิดอะไรไม่ออก เออ เมื่อกี้ควรที่จะลง Arrow ไปนะครับ แล้วผมคิดว่าผิดพลาดอย่างมหันต์เลยเมื่อกี้นะครับ เขาลง Baby Dragon ต่อมาปุ๊บผมก็ลง Poison ต่อไป เพราะว่าผมไม่มีตัวที่จะเอาตัวไหนไปขัดตัวอากาศได้แล้วเขาก็รู้ว่าผมไม่มีนะ เขาก็เลยนี่มาอ่ะผมลง Giant ต่อครับ แล้วเขาก็ลง Giant มา มี Musketeer ตามหลัง แน่นอนว่าผมจะลงอ่า Dark Prince ไว้ข้างหลังนะครับ เพื่อที่จะไปขัดอ่าตัวข้างหลังเขานะ แล้วผมก็ยิง Arrow ไปนะครับ พร้อมที่แบบตัว Dark Prince เนี่ยดันมาสนใจ Giant อยู่ ไม่ยอมไปตีป้อมนะ ผมก็เลยลง Dark Prince อีกตัวหนึ่งไป ซึ่งเขามี Baby Dragon นะครับ มาตีของผมอยู่ ผมไม่มีอะไรที่จะไปหยุดเขาได้เลยเออสุดท้ายแล้วผมก็แพ้ป้อมเขาไปนะ <laughs> คือแบบโอ้โห ดันไม่ถึงจริงๆอ่ะ เสียดายมากเลย อ่านะครับแมตช์ต่อไปเป็นแมตช์ที่ชนะมา แมตช์นี้เรียกได้ว่าแบบเป็นแมตช์ที่ฮามากจริงๆอ่ะเออ ดูเอาดูเอา คือการเริ่มต้นมานะครับผมมี Miller มี Hog Rider มี Cannon แล้วมี Baby Dragon นะผมก็เลยลง Cannon ไปก่อนเลยเพราะว่า ถ้าเกิดลง Cannon ไปเนี่ยถ้าเกิดเขาลงตัว minion มาปุ๊บผมก็มีโอกาสที่จะกันใช่ไหมล่ะแต่ว่าเขาเลือกที่จะใช้ Lightning ใส่นะ เดี๋ยวเขาจะใช้ Lightning ใส่ผมตอนนี้เขาลง Spear Goblin มาผมเลยลง Poison ไป Poison นี้ถือว่าเป็นตัว spell ที่แบบโอเคมากเลยระดับหนึ่งนะเพราะว่าเนี่ยอย่างเนี้ยมันทำ damage per second ไง damage ต่อวินาทีแล้วคือ damage ต่อวิมันเนี่ยวิละยี่สิบมั้งถ้ากับป้อมกับ tower ก็คือสองร้อยอ่ะเออมันอยู่ได้สิบวิ คือสองร้อย damage ถือว่าหนักถือว่าแรงมากนะสำหรับแบบไม่ได้ไปตีป้อมไม่ได้อะไรเลยอ่ะเขา Lightning ใส่ผมครับแล้วเขาก็เหลือแค่ energy แค่หกตอนนั้นแล้วผมคิดว่าเขาเหลือน้อยมากผมก็เลยลง Hog Rider ไปสรุป Hog Rider ตีได้แค่ทีเดียว ที่ผมลง Dark Prince ไว้ข้างหลังนะครับเพราะว่า Dark Prince เนี่ยเวลาวิ่งไปแล้วพุ่งเนี่ยมันจะทำ damage กระจายแล้วแรงมากแต่ว่าโดนแค่ตัวเดียว Dark Prince นี้เป็นตัวที่ตีกระจายครับคล้าย Prince นั่นแหละแต่ว่ามันเป็นตัวที่ตีกระจายพอเขาลงตัว Tower Barbarian มาเนี่ยผมก็ลง Poison ไปนะถือว่าขัดและทำ damage ของเขาได้ดีมากเลย damage สลับตัวมินใส่ minion นะครับก็คือสี่สิบ สี่สิบกว่า damage ต่อวินาทีอยู่ได้สิบวิก็ตีว่าสี่ร้อยนะ อ่ะผมลง Royal Giant ต่อไปนะครับเพราะว่า อ่าเป็นตัวแทงนะครับลงไว้ข้างหลังปุ๊บพอมาไปถึงตรงกลางเนี่ยเราก็ที่จะสามารถเรียกลูกน้องลูกสมุนตัวอื่นๆมาช่วยได้นะอย่างพอไปถึงตรงกลางนี่ผมก็ลง Baby Dragon ไปนะครับเพื่อที่จะเคลียร์ทางให้ Royal Giant ไปตี Tower นั่นเอง แต่เขาลง Lightning มานะครับผมก็เลยต้องลง Baby Dragon อีกตัวนึงไปนะครับสมทบนะ แล้วเขาก็ใช้ Lightning อีกครั้งหนึ่ง <laughs> ผมเลยลง Cannon กันไว้ก่อนผมไม่แน่ใจว่าฝั่งนู้นเนี่ยเขามีการอะไรบ้างตอนนั้นนะ แล้วผมก็ใช้ Poison ไปเพื่อให้โดนตัว Tower Spear Goblin แล้วก็ตัว Tower ด้วย นะ ตอดไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ <laughs> คือแบบเล่นง่ายมากพอได้การใหม่มา <laughs> ผมลง Royal Giant อีกรอบนึงครับผมเพื่อที่จะเป็นตัวแทงแล้วก็เปิดทางให้ตัวอื่นๆไปตี Tower ฝั่งเขานะซึ่งเขาลงตัวเขาเรียกว่าอะไรตัวเพิ่ม Energy อ่ะเออมา นี่อย่างตอนนี้คือแบบฝั่งเขาเริ่มลงบ้านเยอะๆแล้วผมก็เลยลง Dark Prince ไป Dark Prince กับตัว Baby Dragon นะครับเป็นตัวที่ยิงเอ่อเป็นตัวที่ยิงเขาเรียกว่าอะไรยิงหมู่นะตีหมู่ตีกระจายประมาณนั้นซึ่งแรงมากระดับหนึ่งเลย และนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ ตัว Dark Prince ผมไปตีป้อมได้แค่ทีเดียว เฮ้ย สองที อ่ะ สามทีก็ได้ <laughs> Dark Prince ผมไปตีป้อมได้สามทีนะครับ โดยเหลือเลือดป้อมแค่ สามร้อยแปดสิบเก้า นะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะปิดฉากโดยการที่ลง Poison ตอดป้อมไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มที่จะลง tower เรื่อยๆแล้ว กัน tower ไว้นะ ผมก็เลยต้องลง Poison ไปนะครับ เพื่อที่จะทำ damage ไปเรื่อยๆ แล้วผมตัดสินใจลง Poison ไปตอนนั้นเลย เพราะกลัวเวลาหมด แล้วก็ยิง arrow ไปนะฮะ แล้วก็อีก สาม สอง หนึ่ง อ่ะ ปิดเกมครับผม ถือว่าเป็นแมตช์ที่เล่นง่ายพอสมควรนะ แมตช์นี้ <laughs> จี จี ครับผม อ่ะ แมตช์ต่อไปนะครับ เป็นแมตช์ที่ตอนแรกอ่ะ ผมไปดู deck ของผมไง เออ ดู deck ว่า เอ้ย จัด deck ยังไงบ้าง สล็อตหนึ่ง สล็อตสองนะ แล้วผมดันไปกดสล็อตหนึ่งนะครับ สล็อตนี้ <laughs> แล้วกดเริ่มเกมไป เออ ไม่ใช่สล็อตที่ผมได้การ์ดมาไง กดเริ่มเกมไปปุ๊บ ผมนี่ช็อกเลยอะ เชี่ยแบบเปิดมา โอ้โห การ์ดอะไรวะเนี่ย <laughs> นะ เป็น deck ตอนแรกที่ผมเริ่มเล่นตั้งแต่ช่วง หนึ่งพัน จนถึง สองพัน นะ deck นี้ถือว่าเป็น deck ที่ผมชอบมากเลยอะอ่า ได้การ์ดมาตอนแรกนะครับ ผมได้ Spear Goblin ได้ Goblin ได้เทสลาอะไรพวกนี้มา ผมก็ลง Goblin อี Spear Goblin ก่อนเลยไปด้านขวา เพื่อที่จะไปตอดป้อมนะครับ แล้วก็เขาลง Royal Giant มา ผมเลยลงเทสลากันไว้นะ แล้วพอ Royal Giant มาตีเทสลาปุ๊บเนี่ย ผมก็ลงตัว Skeleton แล้วก็กอบบินไปตีไปตีเขานะ ซึ่งทางเนี้ยเขามี Princess เว้ย Princess นี่คือเป็นตัวที่ยิงไกลมาก แล้วผมคิดผิดมากที่ลง Barbarian ไปตอนที่ <laughs> ไปตอนที่แบบ Dark Prince วิ่งมา แล้วผม freeze ผิดจังหวะ คือแบบ fail มาก จังหวะนั้น แล้ว Baby Dragon ก็มาตี tower ผมนะครับ ผมเลยลง Skeleton ไปตี Princess ด้านหลังนะ ถือว่าเป็นช็อตที่ fail มากเลยนะ คือถ้าเกิด Dark Prince วิ่งมาอย่างนั้นเนี่ย พยายามอย่าลงตัวอะไรขัดนะครับ ให้เขามาเอาตัวน้อยๆไปขัดก่อนก็ได้ อย่างกอบบินเนี่ยวางไว้ให้เขาแบบพุ่งมาให้แล้วให้เขาหยุดความเร็วก่อนนะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาวิ่งมาพุ่งมาปุ๊บเนี่ย แล้วเวลาเขาชนกับสิ่งอะไรสักอย่างเนี่ย damage มันจะมหาศาลมาก คือมันแรงมากนั่นเองนะ แล้วตีกระจายด้วย โอ้โห ตอนนี้ที่ผมที่ผมลงกอบบินไปด้านขวานะครับ เพราะว่า อ่า เหมือนว่าผมลองเชิงนะ ไม่รู้ว่าเขาจะลงตัวอะไรมา แล้วผมเห็นว่าเขาลง Royal Giant มา ผมก็เลยลงตัว Hog Rider ไปตีนะครับ แล้ว freeze tower Tesla กับตัวป้อม tower เขาไว้นะฮะ แล้วผมตีป้อมด้านขวาเขาได้ประมาณสามทีนั่นเอง เขาลง Dark Prince มาด้านด้านขวานะครับ ผมเลยลง Skeleton เนี่ย เอ้ยผมเลยลง ตัว Barbarian นะครับ ไปหยุดเขาไว้นะ ตอนแรกผมลง Skeleton ไปด้านซ้าย แต่ว่าโดน Princess ตีก่อน โอ้โหแบบ Royal Giant ตีแรงมาก กอบบินไปจัดการตัว Princess ได้สำเร็จนะครับ แล้วก็ผมจะลงเทสลากันไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ Baby Dragon มาตี tower ผมนั่นเองนะ เขายิง Fireball มานะครับ ผมเลยลงตัว อืม เลยลง Spear Goblin แล้วก็ Skeleton ไปนะครับ ตามด้วย Hog Rider แล้วเก็บ freeze ไว้นะครับ เพราะผมคิดว่าเขาต้องลงเทสลามาแน่นอน แล้วผมก็ freeze ไปในจังหวะที่แบบโคตรจะฟลุกอ่ะ คือแบบเขาลง Barbarian มาเว้ย แล้วผมก็ freeze ไปได้พอดี ช็อตนั้นคือแบบฟลุกมาก แต่ว่าเขามีตัว Princess ไว้เคลียร์ monster ของผมด้านข้างหลังไง ประเด็นคืออยู่ตรงนี้เลยอะเขามีตัว Princess ถือว่าดีนะ Princess เนี่ย ผมเลยลง Wizard นะครับ ไปเก็บนะฮะ แล้วตัว Barbarian ของผมเนี่ยก็คือไปยิง Royal Giant อยู่ แล้วที่สำคัญคือตัว Princess เขาเนี่ยดันมาตีตัว <laughs> Barbarian ของผมอยู่ไง ผมก็เลยลง Hog Rider แล้วก็ลง Wizard ไปนะครับ แล้วก็ตามด้วย Spear Goblin ไปตีป้อมด้านขวานะ แล้วคือตอนนี้ Dark Prince เข้ามาตีด้านซ้าย ซึ่งผมคิดว่าผมเก็บได้ก่อนแล้วผม freeze Dark Prince ไปจังหวะนี้แล้วผมเก็บป้อมเขาไปได้ก่อนนะครับ ภายในสามวิสุดท้ายนะ <laughs> ถือว่าโอเคเลย อ่านะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะมารีวิวประมาณเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบการรีวิวของผมหรือว่าอยากจะให้รีวิวเรื่องอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะพูดคุยนะครับกันได้นะ แล้วก็ใครที่ต้องการเทคนิคอะไรนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์ล่างคลิปได้นะ อย่าลืมนะครับ เข้ากลุ่มใน Facebook กันด้วยนะครับ มาติดตามแล้วก็แลกเปลี่ยนนะครับ พูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคกันตามลิงก์ข้างล่างนะครับ ผมจะลงลิงก์ข้างล่างไว้นะครับ แล้วอย่าลืมถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืม Subscribe ข้างล่างด้วยนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าทุกๆคนนะครับที่ Subscribe คลิปนี้นะครับ จะไม่พลาดเทคนิคดีๆ ที่ผมเอามานำเสนออย่างแน่นอนนะ โอเวอร์ไปปะวะนะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืม Subscribe ข้างล่างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะครับ อี พี หน้าจะเป็นอะไรนะครับ ก็อย่าลืมมาติดตามกันนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย